สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ แนวทางฮานอย เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีว่าจะมา 100%หรือไม่ มีอยู่ 3 รอบครับที่ผมจะวางไว้ให้ FC ดูนะครับ มีรอบพิเศษปกติ VIP ย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีว่าจะมา 100%หรือไม่ แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เขาเรียกว่าแนวทาง รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูให้ฟังก่อนครับ FC ครับไล่ดูให้ฟังด้วย 1 พฤศจิกาที่ผ่านมาพิเศษมาที่ 62 ตรงๆ มี FC ได้มี FC เห็นนะครับ FC ครับ รอบพิเศษมาที่ 62 แล้วมาวันที่ 2 คือเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้มา 2 รอบเลยครับ FC ครับ มาพิเศษ 01 รูด 0 ปัง แล้วก็มารอบ VIP ก็ 01 ครับ FC ครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายนมาแล้วครับ 0 เหมือนเดิมครับ ผมก็ยังฟันธงไปที่ 0 นะครับ FC ครับ ยังให้ 0 อยู่นะครับ FC ท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ FC ครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องได้นะครับ กดติดตามไว้ครับ FC ครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้กดติดตามไว้ครับ แบ่งปันให้รับชมฟรีๆ ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นครับ รับชมเพื่อความบันเทิงขอให้ FC ทุกท่านมีโชคครับ